ในคลิปนี้เราจะมารีวิวกันในส่วนของงานตลับพระนะครับ อันนี้เป็นตลับพระ ทรงสมเด็จนะครับก็จะออกสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะครับผม อันนี้เรียกว่าเป็นตลับพระฝังเพชรรอบใบเลยนะครับ อนอกเหนือจาก ตลับแบบยกซุ้มหน้าสิงทั่วไปนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอกันแบบนี้บ้างนะครับเป็นตลับเป็นงานฝังเพชรนะครับ อันนี้เป็นงานเพชรแท้นะครับผมเป็นงานเพชรแท้ ขนาดห้าตังนะครับ ก็โดยทั่วๆไปเราก็จะใช้กันประมาณสามตังห้าตังนะครับก็เรียกว่าพอดีพอดีกับขนาดของตลับนะครับผม อ่านี่ครับ ด้านหลังเราจะแกะเป็นลาย เทวดานะครับผม ด้านข้างก็ลายเกลียวนะครับ อันนี้ครับในส่วนของตลับองค์นี้ก็ พระเป็นขนาดที่ ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับ ความกว้างส่วนฐานก็สองเซนนิดๆนะครับความสูงก็สามเซนนิดๆนะครับ ก็จะได้ตลับ กระทัดรัดนะครับขนาดกระทัดรัดนะครับเรียกว่า ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้เราวัดจากขนาดพระของลูกค้านะครับ ทำให้มันพอดีกับพระองค์นั้นๆนะครับผม อันนี้ก็โดยทั่วไปนะครับงานงานเพชรนะครับเราจะทำการชุบสองสีนะครับก็เป็นลักษณะของการชุบขาวตรงบริเวณ ที่เราฝังเพชรนะครับแต่อันนี้ เป็นความประสงค์ของลูกค้านะครับเรียกว่าชุบสีเดียวนะครับ ก็จะเห็นเพชรเป็นเม็ดๆนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดรอบเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการเป็นความยืดหยุ่นของงานสั่งทำนะครับเอาตามใจที่ลูกค้า ประสงค์เลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวหลามตัดนะครับสองชั้นนะครับ แล้วก็เป็นห่วงสามชั้นนะครับห่วงกลมนี่ก็อ้วนใหญ่เลยนะครับ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นสลักนะครับผม ทำให้มันตึงๆหน่อยนะครับจะได้ไม่หลุดนะครับ อ่านี่นะครับ ด้านในก็จะเห็นเป็น สลักนะครับเป็นหลอดนะครับ สามารถเปิดฝาออกมาโดยไม่ต้องไปแกะห่วงนะครับรุ่นนี้นะครับ แบบนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นบานพับนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเพชรนะครับราคาเพชรนะครับก็มีละมีหลายราคานะครับผมแล้วแต่เกรดเพชรแล้วแต่ คุณภาพเพชรนะครับผมเม็ดละ เจ็ดแปดร้อย ก็มีนะครับจนถึงพันกว่าบาทก็มีนะครับอันนี้ก็ อยู่ที่เกรดของเพชรนะครับ ในส่วนขององค์นี้ก็เรียกว่าเพชรขาวเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ หากท่านใดนะฮะต้องการเซฟในส่วนของเพชรนะครับก็สามารถใช้เพชรรัสเซียหรือว่าเพชรสวิตนะครับซึ่งเป็นเพชรสังเคราะห์นะครับ แทนก็ได้นะครับก็จะตกเม็ดละ สิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทนะครับแล้วแต่เกรดนะครับผม ก็สำหรับคนที่ดูไม่รู้ก็ ไม่รู้นะครับแยกแยะไม่ออกนะครับเพชรแท้เพชรเทียมนะครับ ในส่วนของตลับใบนี้ก็จะเป็นเพชรแท้ทั้งหมดนะครับนี่นะครับใช้ไปทั้งหมดสี่สิบสี่เม็ดนะครับเป็นลักษณะของการฝังจิกไข่ปลานะครับชุบสีเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับงานตลับพระสมเด็จนะครับ แล้วแต่จะออกแบบเลยนะครับผม นี่ก็เป็น งานสั่งทำนะครับสามารถสั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับผม ด้านหลังนี้เราจะทำเป็นนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ฝาหลังนี่จะนูนนิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับแบนราบไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ใส่สลักเข้าไปนะครับ สลักนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะครับจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับผม ใบนี้ก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดกว่ากรัมนะครับเรียกว่าเกือบสองบาทนะครับก็เรียกว่าไม่บางไม่หนานะครับผม ไม่ได้หนาเทอะทะนะครับ พระก็ขนาดกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักก็กำลังดีนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นกระจกหน้านะครับผมก็จะไม่นูนมากนะครับ ล็อกเข้าไปนี้แน่นหนาแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวกระจกจะยุบลงไปนะครับผม นี่นะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับสำหรับท่านที่มีพระ ทรงประมาณนี้นะครับพระสมเด็จนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสามารถ ปรึกษาช่างใกล้บ้านได้เลยนะครับชอบแบบไหนก็ ประยุกต์เอานะครับผมเป็นเสน่ห์ของงานสั่งทำนะครับก็จะได้ตามใจแบบเจ้าของพระอยากได้เลยนะครับผม อ่าอันนี้องค์นี้ก็เรียกว่าไม่หวือหวาอะไรมากมายนะครับดูเรียบๆนะครับแต่ดูมีราคานะครับ ในส่วนของเพชรแท้นะครับคนที่เขาดูรู้เขาก็รู้นะครับดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วนะครับ ในส่วนของท่านที่ไม่รู้ก็สามารถใช้เพชรเทียมแทนได้นะครับผม ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับผม นำมาแบ่งกับนำมาแบ่งปันกันนะครับผม